สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดส้มป่อยครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับโอ้เปิดคลิปมามีข่าวดีด้วยครับเด้อนะครับเวียดนามเริ่มกลับเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับเจอเวียดนามหลายคนนะครับพี่น้องครับเริ่มกลับเข้ามาทำการซื้อขายอยู่ ตลาดบ้านเฮานะครับพี่น้องครับนี่นะครับพี่น้องครับเห็นบ่ หมวกทหารนั่นเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เวียดนามครับพี่น้องครับ นะครับ เวียดนามเข้ามา นี่ครับนี่ก็เวียดนามนะครับเด้อ นะครับ นายห้างเวียดนามเริ่มเข้ามานะครับตลาดเริ่มคึกคักนะครับจุดฝากงัวกะ หลายครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับตามที่ย่างตลาดกะกำลังเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับกำลังเห็นว่านี่เวียดนามเพิ่นเริ่มเข้ามาทำการซื้อขายนะครับพี่น้องครับเพราะว่านะครับก็ได้ยินข่าวนะครับพี่น้องครับด่านอยู่นครพนมเริ่มเปิดแล้วนะครับแต่ว่าอีกบ่โดนนะครับอีกประมาณ อ่าสองสามมื้อนะครับก็วันจันทร์ก็น่าจะด่านขุนหาญเอ้ยด่านมุกดาหารก็น่าจะเปิดนะครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับถือว่าคึกคักนะครับหลังจากที่มีข่าวลือเรื่องเกี่ยวกับโรคแอตแทกระบาดในไทยนะครับพี่น้องครับเพราะตรวจ บ่พบนะครับก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับทางเวียดนามก็ได้กลับขึ้นมานะครับทำการซื้อการขาย แถวบ้านเฮานะครับเดี๋ยวสิ อ่าย่างสอบถามราคานะครับพี่น้องครับสอบถามราคานะครับพี่น้องครับให้ครับพี่น้องนะครับได้รู้จักนะครับพี่น้องครับ ราคาวัว
Đi buôn bán sáu chục đấy.
นี่พี่น้อง
เอาสำหรับ สำหรับตอนนี้ตลาดวัวนิ่งนะครับตลาดวัวนิ่งนะครับ
เวียดนาม อ่า
หลังจากเป็นโรคเป็นข่าวมานะครับ
อ่า นี่ครับพี่น้องครับ
อย่าไปวางว่ากำลังดีไหน แย่ลงแย่ลงทุก
นี่ครับพี่น้องครับเวียดนามจุ่มนี่นะครับพี่น้องเวียดนามกลับเข้ามานะครับงัวอ้วนๆพอได้ขายนะครับพี่น้องครับเพิ่นกระเบื้องงัวอ้วนนะครับพี่น้องครับ งัวอ้วนกำลังดีนะครับเด้อ เลี้ยงให้อ้วนๆนะครับขายได้ให้ได้เวียดนามนะครับพี่น้องครับ
ขายไปแล้วนี่กำลังลงรถ ง้อใหญ่ล่ะง้อใหญ่นี่
นี่ครับพี่น้องครับห้อย
ง้อใหญ่ถึกๆนี่มาเบิ่งเอาแน่นี่
ห้อยจานเอามาขายนะครับพี่น้องครับห้อยจานเอามาขายนะครับ
ตัวหกร้อยโลนี่เขาให้ตัวละสองหมื่น
ตัวละหกร้อยโลเพิ่นให้จักบาทก่อน
แปด สองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าอยู่
ตัวละสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับมองเอาเอาเอาจักบาทก่อน
แม่นหยังดอก ว่าจะเอาสามหมื่นกว่า
ว่าจะเอาสามหมื่นนะครับพี่น้องครับสามหมื่นกว่าสามหมื่นสองสามหมื่นสามเนี่ยบ่
สามหมื่นเอ็ดสามสองนี่ละ
อ๋อสามหมื่นเดียวสามหมื่นสองนะครับเด้อแต่ว่าเวียดนามนะครับเพิ่นให้อยู่สองหมื่นแปดนะครับพี่น้องขาดกันอยู่ ตัวละสี่พัน
สี่พันห้าพัน
ตัวละสี่พันห้าพันไซส์ของเฮาแน่เหมือนนี่งัวอ้วนนะครับพี่น้องครับ
อ้วนแม่ลูกขายไปสามหมื่นเก้า
แม่ งัว งัวอ้วนนะครับตัวนี้ขายไปสามหมื่นเก้านะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับบักเทิกแม่นของเฮาบ่
แม่ลูก บอบอบอของบ่เพิ่น
บักเทิกบ่แม่นนะครับเอามาแค่นี้เหรอ
มาแค่นี้ละ
เอามาแค่นี้นะครับเวียดนามนี้บ่ออกเด้อครับเด้อขอให้อ้วนนะครับแต่ว่า ราคากะหอยจานว่ายังยังบ่ยังบ่ได้มากปานใดนะครับเลยบ่ทันได้ขายนะครับพี่น้องครับอันนี้ล่ะหน้าตาหอยจานครับพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับก็ ก็ยังดีนะครับมีคนมาถามเนาะ
ยังดีมีคนถามใครก็มีคนมาถามอยู่
ใครว่าบ่มีคนมาถามนะครับก็ยังได้หัวราคานะครับพอได้หัวราคาเด้อครับเด้อ
เรียกกับมาอยู่หรอกมันซื้อขึ้นขาย
<laughs> เปลี่ยนมาว่าแต่สิได้แพงกับบ่แพง คือเก่านะครับพี่น้องครับฮอคือเก่าเด้อครับนั่นนี่ล่ะงัวหอยจานครับพี่น้องครับอ่ะ นี่หอยจานนะครับพี่น้อง ของหอยจาน วันๆนะครับพี่น้องครับวันๆเป็นราคานะเวียดนามหนีบ่ออกเลยนะครับพี่น้ำหนีบ่ออกนะครับพี่น้องครับโอ้ยทั้งผลสายเพชรบุรีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาวุธ
สวัสดีครับโค
โอ้วัวน้อยจัดเลยวันนี้
อ่าคน ครับผมวัวเดี่ยวเออขุนเดี่ยวนะครับโค
น้อยจัดแพงด้วย
อ่าน้อยจัดนะครับแล้วก็แพงนะครับพี่น้องครับต้องมาซื้อแข่งกับเวียดนามนะวันนี้นะ
ต้องมาซื้อแข่งเวียดนามเข้าแล้ว
เออเวียดนาม
เหตุการณ์ปกติแล้วแต่ว่ายังน้อยอยู่
เหตุการณ์ปกติ ครับ
วัวยังน้อยอยู่เดี๋ยวก็น่าจะเริ่มเข้ามาเยอะๆนะ
วัวยัง ก็พรุ่งนี้น่าน่าจะเยอะนะ
น่าจะเยอะน่าจะเยอะ
พรุ่งนี้น่าจะเยอะพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้แยกกันช่างนะครับวัวน่าจะเยอะนะครับพี่น้องครับอ้าววันนี้ได้สักตัวครับวันนี้
กระแสมันเริ่มเข้ามาแล้ว ได้สิบห้าตัวเองแต่เมื่อเย็นวานเดินแย่เลย
ได้สิบ อ๋อ ประมาณกี่ตัววันนี้เป้าหมาย
เอาสักประมาณสักแปดสิบเก้าสิบตัวนั่นแหละ
โคขนองของแท้
โคของแท้ของแท้ของแท้นะครับของแท้
ของแท้ขนองไปเรื่อย
อ่าของแดงของไปเรื่อยนะครับพวก
ยังไม่ได้ขนองในเที่ยวเนี้ย
อ่าพรุ่งนี้เจอกันอยู่ที่แยกกันช่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขนองแยกกันช่าง
แยกกันช่าง ครับผมสเปคก็สเปคเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับตัว
นมใหญ่ๆ
อ่านมใหญ่
ใหญ่ๆ
ขาวตัว
เขา
ขาว
เล็ก
อ่า ราคาดีใช่ไหมแบบนั้น
ๆราคาดี
ราคาแบบนั้นราคาดีนะครับเนี่ยอ่ะ
เออตัวเล็กนมใหญ่
เดี๋ยวไปเจอกัน
เล็กเลย
<laughs> ครับผมอ่ะ
โอเคครับเจอกัน
นี่โอเคครับเอาเจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับคุณเดี่ยวนะครับเด้อเอาผมซื้อว่าเหตุการณ์ก็เริ่มปกตินะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับนี่ละบ่ได้ไปทางใดพี่น้องอยู่ในบริเวณนี่ละ แล้วครับพี่น้องครับเพิ่นเหมาไปจากใดนี่
โมโหเรื่องไปทางโคมโคมโคมละหกพันหา
บ่ฮู้นะ โคมละหกพันห้า
เออที่ไปแล้ว
โอ้ไปแล้วนะครับเด้อโคมละหมด
สามโคม
สามโคมสามหกสิบแปด
โอ้สิบแปดได้หกตัว
ได้หกโต ว่าหกโตหก
หมื่นแปดได้หกโตมาถึงสองหมื่น
หกโตบ่ถึงสองหมื่นไปแล้วเด้อครับเด้อ
หกหาบ่ ขายหกหานี่บ่ แน่กระโคมละหกหา
อ่าเวียดนามจัดแล้วครับพี่น้องครับ
กระสามหกกระสี่
จัดแล้ว
มึงบ่ฮู้ ลูกชื่อบ่ยาก
ก็รู้อยู่เราก็เคย
พันลูกเอาเลย
เวียดนามครับ นี่ครับพี่น้องเวียดนามเพิ่นเบิ่งตัวนี้อยู่นะครับพวกนี้เพิ่นให้ หกหมื่นสองนะครับพี่น้องครับสองตัวนี้นะครับพี่น้องครับ หกหมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับ หมื่นสองพัน แต่ว่าเจ้าของเพิ่นจะเอาหกหมื่นหกนะครับก็ขาดกันอยู่บ่หลายนะครับ ขาดกันอยู่สามพันนะครับ ขาดกันอยู่สามพันนะครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งหกหมื่น หกหมื่นสองนะครับตัวเอ่อโคมเนี่ยหกหมื่นสองนะครับพี่น้องครับ เวียดเพิ่นให้หกหมื่นสองนะครับแต่ว่าเจ้าของมันอยากได้หกหมื่นหกหมื่นหกนะครับแต่ว่าโคมนี่นะครับแม่ลูกขายไปแล้วนะครับโคมนี่ขายไป สามหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับ สามหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับ ตัวละสามหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับ อีกที่นี่สามหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้สามหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง ก็ต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องครับ นอกจากกัน เพชรบุรีก็มานะครับพี่น้องครับเพชรบุรีก็มานะครับเพชรบุรีมาหลายนะครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับ ห้างท็อปเพชรบุรีสวัสดีครับ สวัสดีครับออกสื่อสวัสดีครับได้ตัวครับมื้อนี้
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลย
ได้สองสองตัวนะ
ได้สองตัวเพิ่งมา
เพิ่งมา
เพิ่งมานะครับอันนี้หอยท็อปเอาเอารอยไหนวันนี้
สองหมื่นป่ะ
สองหมื่นกว่าไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวนี้หันมาเล่นไซส์ใหญ่นะ เออโหหันมาเล่นไซส์ใหญ่ครับรอยสองหมื่นกว่านะครับ ของห้างท็อปนะครับจาก เพชรบุรีครับพี่น้องครับเพชรบุรีกับเขานะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ตลาดแน่นอนว่า งัวหน่อยนะครับพันในห่างหลายนะครับราคากัน จะดีกว่าช่วงที่ อ่าข่าวแอดแท็กอยู่ครับพี่น้องครับ หอยเอครับพี่น้องครับอ่าได้ยังมากมื่อนี้ได้ยังมาก
ของแท้ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์
พอพันครับ
พ่อพันธุ์นะครับรอๆนิสัยดีว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
รอนี่ใช้ดี เจ็ดพันหาครับ
เจ็ดพันห้านะครับโอ้นี่เด้อพี่น้องของหอยเอนะครับเจ็ดพันห้าร้อยนะครับผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อพ่อพันธุ์
เราบ่กินจ้าบ่สู
เราบ่กินยาบ่สูบเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงง่ายๆนะครับเชื่องๆเด้ออ่ะมือนี้ได้เอามาจากตัวมือนี้
มาสามครับยังตัวหนึ่ง
เบิร์ดหนึ่งเบิร์ดเบิร์ดแล้วเหลือตัวเดียวเอาฝากเบอร์ให้เพิ่นนะเพื่อเพิ่นอยากได้พ่อพันธุ์นำ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับผม
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
ครับ ครับผมอ่ะหอยเอนะครับสถานการณ์เป็นจังไหนเวียดนามมาแล้วมื้อนี้
มาคือเก่าครับมายางเบิ่ง
มายางเบิงนะครับก็ดีกว่าบ่มาเนาะ
แต่เดียวมา
ก็ดีกว่าบ่มานะครับดีกว่ายังได้มีคนถามนะครับพี่น้องครับอ่ะให้มันๆครับหอยเอครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ นี่แหละสเปคขุนเดี่ยวฟาร์มนะครับพี่น้องครับอ่ะหลังจากที่คุยกันนี่เบิ่งเด้องัวสเปคเป็นนะครับอ่ะขุนเดี่ยวให้จักบาทนะนี่ นี่ครับ
ลงจากรถนะ
อ่าขุนเดี่ยว
ผมจะเอาสิบห้าร้อยนะผมผมไม่ได้ว่าจะเอา
จัดไปแล้วขุนเดี่ยว
แปดร้อย ไม่ลดค่าหมอนวดให้มั่งเลย
อ่าค่าหมอนงหมอนวดนะ
หมอนวดร้อยห้าสิบบาท ไม่ลดไม่ลดให้มั่งเลยค่าหมอนงหมอนวด
อ่า อ่าค่าหมอนงหมอนวดนะครับ
ไอ้รถกล้ามานวดให้มั่ง
อ่า ขายงัวเลี้ยงงัวงามเบิ่งนี่นี่นะครับพี่น้องครับงัวเลี้ยงงัวงามของเจเพิ่นนะ
เป็นงัวเลี้ยงเป็นงัวเวียดเบิดละเดียว
เป็นงัวเวียดเบิดหล่อหลานนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเอาไปแล้วนะครับเป็นครูนะครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับพี่น้อง เป็นครูเป็นครูสาระเฒ่าแก่ตัวใดเป็นตะเลียงเนี่ยอันแนะนำเบิ่งว่าครับนี่
ส่งอีกอะ
เอาไปส่งจักบาทก่อนนี่
สองหมื่นสามพันค่ะ
สองหมื่นสามพันเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่งามๆสวยๆใส่งัวเป็นตะเลียงมีบ่แนะนำ เอฟ ซี เบิ่ง
มันมีแต่แม่ลูกสอง
แม่ลูกเท่าใดก่อน
แม่ลูกสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับลูกกับตัวแม่เด้อสองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับแม่เพิ่นอ้วนดีเนาะครับเนาะ สมแล้วบ่แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจว่าติดบ่ติด
แต่ว่าซื้อบ่ได้
อ๋อ ครับผมนี่ สื่อพังโตเนาะบ่ได้ตรวจลูกนะครับพี่น้องครับนี่ล่ะแม่ลูกเด้อครับเด้อแม่ลูกสูงๆดีๆครับพี่น้องครับลูกตัวแม่นะครับแต่ว่าตัวนี้ไปแลขายไปแล้วครับพี่น้องครับขายให้เวียด สองหมื่นสามพัน เด้อครับเด้อตัวนี้ สองหมื่นสามพัน เพิ่นขายไปแล้วแต่ว่าตัวนี้นะครับ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับทั้งแม่ทั้งลูกลูกกับตัวแม่นะครับพี่น้องลูกเพิ่นก็ประมาณ ห้าหก เดือนเนาะพี่เนาะ นะครับ ห้าหก เดือนนี่แหละนะครับแม่เพิ่นผ่านการผสมแล้วนะครับแต่ว่าก็ไปรุ่นทองเอาเด้อครับเด้อ ไปรุ่นทองเอาใส่ของเฮาอีก
ขายหมดเหรอค่ะ
ขายเบิดแล้วอันมันคือขากแถมมันแต่งตัวงามว่ามันคือขายของดีแต่
ได้มากก็ขายเลยเพราะว่า
โอ้ได้มาขายเลย นะครับขายขายขายไปตัวมันนี่
สิบสองตัว
สิบสอง <laughs> รถพ่วงหนึ่ง
ขายเหลือแต่แม่ลูกอยู่ค่ะเนี่ย
โอ้เหลือแม่ลูกนะครับสายเหนือสายอย่างสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทั้งผลนะครับอ่าส่อง YouTube เพิ่นคือกันอ้าวฝากเบอร์ให้ เอฟ ซี นะ
ศูนย์เก้าสาม
ครับผม
สามแปดห้าแปด
ครับ
สามเจ็ดหนึ่ง
ครับผมอ่ะอยากซื้ออยากขายโทรมาเด้อครับเด้ออยากได้แม่ลูกนะครับหรือว่าร้อยอื่นๆกับมีคือกัน
ทุกร้อย
นะมีทุกร้อยโทร
แล้วแต่โอกาสบางเทื่อก็ซื้อได้ทุกร้อย
อ๋อครับผมอ่ะ
ยังไปใส่หรอ
ว่าไทยว่าเทยเพิ่นก่อน อ่ะนี่ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวหาวัวก่อนนะครับพี่น้องครับงัวใส่นอนได้ยังมาแน่เหมือนนี่
แม่ลูกจ้า
แม่ลูกอ่ะแม่ลูกมีอะไรบ้าง
อ่ะแม่ลูกคู่นี้
อ่ะแม่ลูกคู่นี่
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อยครับแม่โค้งๆนะครับเด้อลูกตัวเมียหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับเอาแบบฟ้าๆด้วยของเพิ่นหลาย
ตัวนี้ไทกี้
ไทกี้อ่ะ
แปดพันห้า
แปดพันห้าแม่ลูกเหมือนกันนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ
แมนค่ะเรามันก็มีโคมหนึ่งน่ะแม่ไล่ๆลูกตัวผู้
อ่ะแม่ อ่ะแม่ลายๆอ่ะลูกตัวผู้ใส่ลูกเพิ่นบานเนี่ย
เด้ทั้งหลังนั่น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 เรียกเบิ่ง
อ๋ออ๋อบ่เห็นลูกเพิ่นอ่ะนี่เด้อครับเด้อลูกเพิ่นเด้ออ่ะตัวนี้ว่า
นั่นแหละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยจ้า
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยได้สองตัวนะครับพี่น้องครับสองหัวใจตัวนี้หมื่นหก
นี่แล้วก็แม่นี่
ครับพี่น้องครับตัวนี้แปดพันห้านะครับคู่ดำครับพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้จักบาทได้ลิตร
หมื่นสี่พัน <laughs> แพงวันนี้ครับหมื่นสี่พันนะครับด้วยของหอยเลียดนะครับบ้านเง่าดีแท้
บักเง่าบักใหญ่หนึ่ง
นะครับ บักเง่าบักใหญ่นะครับ พี่น้องครับอ่ะ เบิร์ดเราบอกของห้าวทั้งนี้ใส่หลัก เบิร์ดแล้วอ่ะใส่ของหอยเลียดอีกเอ้า
ตัวนี้บีมาเตอร์
บีฟมาสเตอร์ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นสองพันหา
หมื่นสองพันห้าครับพี่น้องครับหมื่นสองพันห้านะครับนะครับเด้อของหอยเลียดนะครับ พี่น้องครับอ่ะสภาพตลาดเป็นจังไดมื้อนี้รายงานเบิ่ง
มันนี้ก็ง้ออ้วนได้ขาย
งัวอ้วนได้ขาย ขายดิบขายดี
ง้ออ้วน ง้ออ้วนง้อเนื้อได้ขาย
งัวเนื้อได้ขาย
ง้อผูขายดี
อ่ะงัวผู้ขายดี เวียดนามก็มาแล้วล่ะ
เข้ามาแล้วครับ
เวียดนามก็มาแล้วนะครับเพียงแห่งงัวเพิ่น ก็ดีขึ้นนะครับคือคักกว่าเก่าแน่นะครับอ้าวหอยเลียดฝากเบอร์
ซื้อง้อ ซื้อง้อโค้งไว้ไว้มันอ้วนได้ขายแน่นอน
อ้าวเอางัวโค้งไปไว้ให้มันอ้วนเด้อครับเด้อ เคล็ดลับเด้อครับจากหอยเลียดเอาฝากเบอร์ให้ผู้สาวเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สองสองสาม
ครับ
หกสองห้าแปด
ครับผม อ่าอยากได้งัวอยากซื้ออยากขายโทรมาครับพี่น้องครับอันนี้หอยเลียดนะครับมื้อนี้นะครับ นี่ล่ะแม่บีบมาสเตอร์เพิ่นนะครับว่าเท่าไหร่ก็หมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นสองพันห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ
พูดตัวหนึ่งหมดเลยตัวเล่
แม่สาว ซาโลเล่คุณบอกมีเขาคุณบอก
อ่าแมนตัวนั้นหมื่นพันห้าร้อย
หมื่นพันห้าร้อยนะครับเด้อนี่
แล้วบักตัวผู้นี่ก็แมนอ้วนๆนี่
โอ้ตัวผู้กับมาได้สัญญาไปทั้งผลเดี๋ยวให้ทั้งนี้เพิ่นฝากเบอร์ก่อน
ฝากเบอร์ก่อน
อ่ะ อ่ะฝากเบอร์ก่อน
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าหก
ครับ
สองแปดหกหกหนึ่งหกหกจ้า
ตลาดเป็นจังไหนมื้อนี้ ดีขึ้นบ่
มื่อนี้ ดีขึ้นค่ะมีเถ้าแก่อยู่เด้แต่ว่าวัวไม่ไม่เยอะวัวไม่เยอะ
ดีขึ้น อ่ามีเท่าแก่ เออก็ถือว่าดีขึ้นเนาะนะครับสภาพก็เริ่มปกติแล้ว
ใช่
เริ่มปกติแล้วนะครับพี่น้องครับอ่ามั่นใจได้นะครับมั่นใจได้มื้ออื่นก็ไปพอกันอยู่แยกการสร้าง
ปกติหมดแล้วจ้า แมนค่ะ
นะครับตามติดตามได้เด้อครับเด้อนะครับติดตามได้นะครับนี่ละพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายเท่าแก่กันหลายครับพี่น้องครับคึกคักบอกกับคึกคักนะครับพี่น้องครับใส่ไปเบิ่งว่าผูเบิ่งว่าผูร้อยดีๆนะครับพี่น้องครับ ร้อยเนื้อนะครับกินเนื้อได้แล้วนะครับหอยเลียดว่า นี่นะครับพี่น้องครับชาโลเล่โอ้บอแมนตัวผู้ชาโลเล่แม่นละว่าเท่าไหร่ก่อนตัวผู้
ขายเต็มแล้วตัวนี้ตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องครับตัวผู้นะครับผู้ใดอยากเอา
อายุดีพร้อมคุ้นเลยตัวนี้
เอาไปเนื้อนะครับไปเนื้อไปขุนต่อนะครับพี่น้องครับเอาไปได้เลยนะครับพี่น้องครับสามพันหมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องครับของหอยลิดนะครับเด้อ นี่นี่บอตัวหนึ่งแม่นบอ
แม่นแม่นครับแม่สาว
อ่ะ แม่สาวที่ว่าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับของหอยลิดคนเดิมครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์อีกท่านหนึ่งเบิ่งห้อย
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สองสองสาม
ครับ
หกสองห้าแปด
ครับอยู่เฮือนยังมีอีก
มีครับมี
อ่าอยากได้อยากได้งัวดีๆนะครับพี่น้องครับ
งัว เลี้ยงงัวเนื้อก็มี
โทรไปสอบถามได้อ่ะเมื่อนี้มันมันครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาหอยจานติดแล้วครับพี่น้องครับ ขายท่านเจ้าบ้านหอยจาน สามหมื่นครับ สามหมื่นสามหมื่นเพียงเพียงปิดไปแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่ละพี่น้องงัวสามหมื่นนะครับ ของหอยจานนะครับ พี่น้องครับงัวอ้วนนะครับ อยากได้สามหมื่นหกครับพี่น้องครับ ก็ปิดกันอยู่ที่ สามหมื่นนะครับ พี่น้องครับ ปิดกันไปแล้วครับ พี่น้องครับ ปิดกันเรียบร้อยนะครับ หกสองนะครับ พี่น้องครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับจ่ายเงินกัน นี่ครับพี่น้องครับ ปิดแล้ว ปิดแล้วปิดแล้ว ครับพี่น้องครับห่างจวบเด้อครับเด้อเสืองัวส่งคือการครับผู้สื่อขนาดนะครับ
ตัวละเจ็ดพันครับ
ตัวละเจ็ดพันนะครับ
แก่ๆเลย
เออแก่ๆนะครับ ผัดฟันนะครับวัวผู้นะครับพี่น้องครับ
ป๋าทางนี้ป๋า
ทางนี้ทางนี้ป๋าทางนี้นะครับ
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เออหาทางเข้าอยู่ หาทางเข้าอยู่
ได้วัวสี่ตัวแล้ว
เดี๋ยวตามไปส่ง ได้วัวสี่ตัวละ
ก็ได้วัวหกตัว
ได้วัวหกตัวนะครับ ของห้างจวบนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ นี่ละห้างจวบพี่น้อง
เอาไม่เยอะเอายี่สิบพอถ้ามันถูก
อ๋อถ้ามันถูกเอายี่สิบ ครับ ถ้าไม่ได้ก็ไปต่อแยกกันช่าง
ใช่ครับเต็มอยู่แล้ววัวอยู่บ้านนี่ก็มีแล้ว
อ่า อ๋อนี่ครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยววนมาเบิ่งจุดฝากงัวนะครับเป็นมื้อนี้นะครับ ถือว่า มื้อนี้ก็งัวหลายครับพี่น้องครับ ผมครับนี่แหละครับพี่น้องครับ จุดฝากวัวนะครับเด้อนะครับพี่น้องครับ จุดฝากงัวควายก็มีครับพี่น้องครับเวียดนามก็ เข้ามานะครับพี่น้องครับเพื่อให้การซื้อการขายนี่แหละพี่น้องงัวสภาพที่เวียดเพิ่นซื้อนะครับพี่น้องเด้อต้องเป็นงัวอ้วนนะครับ พี่น้องครับคันงัวอ้วนราคาดีนะครับ ราคาพอได้นะครับงัวอ้วนเมื่อนี้นะก็ถือว่า ดีนะครับ พี่น้องครับ เต็มคอกฝากนะครับ พี่น้องครับ ครับ เต็มคอกฝากนะครับ พี่น้องครับนี่แหละโซนเวียดนามนะครับ พี่น้องครับกันเวียดนาม อ่าเข้ามานะครับมันก็มีสีสันนี่ครับเวียดนามคอกฝากของเวียดนามนะครับวัวแม่นะครับวัวแม่วัวโครงตัวใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับถือใจเวียดนามแน่นอนครับ ชาโลเล่กับสื่อนะครับ พี่น้องครับอันนี้คือชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่ของเวียดนาม ที่เวียดนามเพิ่นซื้อนะครับพี่น้อง ชาโลเล่นะครับ นี่ละ พูดนะครับพี่น้องครับ รับเงินแล้วนะครับ เริ่ม รับเงินแล้วนะครับ พี่น้องเมื่อนี้งัวเบิดเร็วนะครับเพราะว่างัวเข้าตลาดบ่หลายนะครับ หลายคนกะ หลายคนกะอ่ารอเวียดนามนะครับ พี่น้องครับ อ่ารอตลาดรอราคาเนาะก็เลยบ่ได้เอางัวเข้ามานะครับ แต่ว่าพอหูข่าวนะครับว่าในห้างเวียดนามเริ่มเข้ามาแล้วนะครับมื้ออื่นนะครับก็คงจะหลายแน่นอนนะครับ พี่น้องครับมื้ออื่นอาจจะ มีงัวเข้ามา หลายนะครับ อยู่แยกการช่างนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศช่วงสายแล้วครับพี่น้องครับ วัวก็เริ่มออกแล้วนะครับ พี่น้องครับวัวก็เริ่มออกแล้วมันเองว่าบหลายนะครับก็คงจะไปซื้อกันต่ออยู่แยกกันช่างนะครับ พี่น้องครับอยู่ที่แยกกันช่างศรีสะเกษ นะครับกันทรลักษ์ศรีสะเกษแล้วครับพี่น้องครับ ตามที่สอบถามนะครับที่เวียดนามนะครับมันเข้ามาซื้อนะครับ พี่น้องครับเวียดนามก็ว่าด่านก็จะเปิดประมาณเร็วๆนี้แหละครับประมาณช่วงอาทิตย์หน้านะครับเพิ่นก็เลยเด็กเขามาซื้องัวไว้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ล่ะคือข่าวสารนะครับ ช่วง อ่าวันวันศุกร์นะครับ ของวันศุกร์นะครับ แยกส้มปล่อยนะครับ พี่น้องครับแยกส้มปล่อยงัวก็ถือว่าดีนะครับมื้อนี้นะครับ ถือว่าราคาดีนะครับ เพราะว่างัวเขาบ่หลายนะครับ พี่น้องครับ เราก็ในห้างเวียดเพิ่นเข้ามานะครับก็เฮ็ดให้การซื้อการขายนะครับ คึกคักขึ้นมาอีกนะครับ พี่น้องครับถึงแม้ราคายังบ่ทันดีปานใดนะครับ แต่ว่าการซื้อการขายขายกะหนาตากว่าเก่านะครับ พี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทสักก่อนนะครับ พี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อนะครับ สวัสดีครับอ่ะส่วน หัวผูกันเนี่ยนะครับ ไปแล้วหลายหำอยู่ครับ หลายหำนะครับ พี่น้องครับ โอ้ ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ออกไปแล้วครับพี่น้องครับ ออกไปแล้ว เข่ากับเข่านะครับเด้อก็ออกก็ออกครับพี่น้องครับ